วันนี้ผมจะมาแนะนำ เจ็ด วิดีโอ บีบอย มันๆจากต้นยุค สองพัน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม สวัสดีครับ ผม บีบอย Cheno นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เจ็ด วิดีโอ b-boy ที่มาจากยุค สองพัน นะครับ ช่วงต้นๆนะครับ เป็นวิดีโอที่มันมากในความรู้สึกของผมนะครับ แล้วก็เป็นช่วงยุคที่ผมเพิ่งเริ่มเต้นนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าท่าที่มันได้มีการพัฒนามาในยุค สองพัน เนี่ย เป็นท่าที่ไม่ได้เก่าเกินไปสำหรับยุคสมัยเนาะ ทุกคนก็จะพอจะเห็นหลายๆท่าที่เคยเห็นในปัจจุบันนี้มาจากยุค สองพัน นะครับ แล้วก็มี pioneer มากมายหลายๆคนที่คิดท่า create ท่า create สไตล์ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นยุคที่มีการพัฒนาท่า b-boy b-girl เยอะมากนะครับ ก็อยากให้ไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม วิดีโอแรกนะครับคือวิดีโอ Freestyle Session หก นะครับ จากปี สองพัน นะครับ ก็เป็นงานแข่งที่จัดที่ซานดิเอโกแคลิฟอร์เนียนะครับ ก็จะจัดกันทุกปีนะครับ ซึ่งก็จะมี b-boy จากทั่วสหรัฐอเมริกา แล้วก็มีจากต่างประเทศมาด้วยนะครับ มาแข่งขันกัน เป็นวิดีโอที่ให้แรงบันดาลใจกับผมในการฝึก Power Move ในช่วงนั้นนะครับ ตอนที่ผมเริ่มเริ่มเต้นนะครับ ก็มีหลายคนนะครับที่มีชื่อเสียงมาจนถึงปัจจุบัน อย่างเช่น B-boy Ruen B-boy Karim B-boy Boy Havigolo B-boy Tough Kid จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ และอีกหลายๆคนที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อ มี Rockside ด้วยนะครับ ที่เป็นแชมป์ Red Bull บี ซี วัน ก็อยู่ในงานนี้ด้วยนะครับ แต่ตอนนั้นเขายังไม่ดัง ก็ลองไปหาดูกันได้นะครับ วิดีโอนี้ก็มีข้อดีตรงที่ Freestyle Session เนี่ยเขาก็จะมี เอ เค เอ ก็คือเป็นชื่อย่อหรือว่าชื่อเล่นของ b-boy แต่ละคนนะครับ ขึ้นข้างล่าง ซึ่งทำให้เรารู้ว่าคนคนนั้นเป็นใคร มาจากที่ไหน มาจากประเทศอะไร มาจากเมืองไหนนะครับ ก็ลองไปหาดูกันได้นะครับ เป็นวิดีโอที่มันมากนะครับ ในยุคแรกๆ แล้วก็มีท่าใหม่ๆมากมายเลยครับ วิดีโอที่สองนะครับ คือวิดีโอ Red Bull Lord of the Floor จากปี สองพันสอง นะครับ งานนี้เป็นงานแข่ง ทู วัน ทู ครั้งแรกๆที่ Red Bull เป็นคนจัดในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็จะมีระดับตำนานที่เป็น legend มากมายนะครับ จากทีมต้นฉบับสไตล์ที่เราเห็นในปัจจุบัน อย่างเช่น Style Element Havigoro Originality Standalone Circle Fire แอล เอ Breaker และทีมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ก็ลองไปหาดูกันได้นะครับ งานนี้ก็จะมีไฮไลท์ของงานก็คือ B-boy El Nino ตอนที่ยังเป็นเด็กอยู่นะครับ ก็ยังตัวเล็กๆอยู่ก็จะมากับ B-boy Kmel นะครับ ซึ่งเขาเป็นอาจารย์ลูกศิษย์กันเนาะ แล้วก็แข่งจนชนะเลยนะครับ ก็เป็นเด็ก B-boy ตอนนั้น แล้วก็ทำ Air Tag ได้ทำ Head Spin เก่งมากนะครับ ลองไปหาดูกันได้นะครับ วิดีโอที่สามนะครับ คือวิดีโอ Freestyle Session เจ็ด นะครับ จากปี สองพันสอง นะครับ เป็นอีกปีที่รวมตัวเอา B-boy ชั้นนำจากทั่วสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นการแข่งแบบ Crew วี เอส Crew เหมือน Freestyle Session หก นะครับ ประมาณ แปดถึงสิบ คนต่อทีมนะครับ ก็แต่ละทีมเขาถ้าเกิดคนน้อยๆเขาก็จะรวมกันในเขตของตัวเองนะครับ หรือว่าอาจจะรวมกันข้ามรัฐข้ามทีมก็มีนะครับ ก็จะมาจาก แอล เอ Texas Florida Chicago แล้วก็อีกหลาย ๆ ที่เลยนะครับ ก็ลองไปดูนะครับ ผมไม่รู้จะบอกว่าตรงไหนมีไฮไลท์บ้าง เพราะมันมันทั้งงานเลยนะครับ เป็นงานที่แบบสุดยอดมากนะครับ มีตัวเด็ด ๆ เยอะมาก แต่ช็อตที่ผมประทับใจที่สุดตอนนั้นก็คือ B-Boy Boy จากทีม h a v i g o l o นะครับ ที่มาจากเท็กซัสนะครับ ที่เขาทำ One Hand Elbow Air Tag นะครับ แล้วก็ทำ Speedle Elbow Air Tag นะครับ ลองไปดูกันได้นะครับ วิดีโอที่ สี่ นะครับ Freestyle Session Japan World Final ณ กรุงโตเกียวในปี สองพันสอง นะครับ งานนี้สำหรับผมถ้าใครไม่เคยดูเนี่ยถือว่าพลาดมาก ๆ เลย เพราะเป็นงานแรก ๆ ที่มี B-boy ที่เป็น legend จากฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับ ไปแข่งขัน อาทิเช่น K-Mail Free Rock Lego Rudy Goblin Boy เวียดนาม มอย และอื่น ๆ อีกมากมายเลยนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีทีมญี่ปุ่นที่เป็น legend เหมือนกันนะครับ เช่นทีม Firework Ishikiki Waseda Breaker แถมยังมี B-boy ที่มาจากฝั่งประเทศเกาหลี ซึ่งช่วงนั้นน่ะยุคต้นๆของปี สองพัน เนี่ย B-boy เกาหลีดังมากในเรื่องของท่า Power Move นะครับ เช่นทีม Gambler Cruise twenty Century B-Boy ก็ยังมาด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการ East Meet West อย่างแท้จริงเลยนะครับ ลองไปดูกันได้ครับ วิดีโอที่ ห้า นะครับ ยู เค B-Boy Championship จากปี สองพันสาม นะครับ งาน ยู เค B-Boy Championship เนี่ยจัดขึ้นที่ประเทศอังกฤษนะครับ และเป็นงานที่มีหลายประเทศนะครับ มาลงแข่งเป็นงานแบบทีม battle นะครับ ซึ่งก็จะใช้คนประมาณ แปดถึงสิบ คนต่อ หนึ่ง ทีมนะครับ ก็เป็นงานแข่งที่มีหลายคู่มาจากหลากประเทศนะครับ แต่คู่ที่มันที่สุดสำหรับผมก็คือทีม ยู เอส เอ versus Korea All Star นะครับ ซึ่งจะมีตัวเด็ดๆ เยอะแยะเลยนะครับ มีทั้ง Boy h a v i g o l o ที่ผมชื่นชอบ มีลูเอนด้วย มี Abstract มี Fear Rock นะครับ และจากฝั่งเกาหลีก็แน่นอนครับ มี B-Boy Hong Ten มี B-Boy Ducky มี B-Boy Physics นะครับ ซึ่งทุกคนก็รู้จักในปัจจุบันนะครับ ลองไปหาดูกันได้นะครับผม วิดีโอที่ หก นะครับ Freestyle Session Seattle ปี สองพันสาม นะครับ เราจะกลับกันมาที่ประเทศสหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับ รอบนี้จัดที่เมือง Seattle นะครับ รูปแบบการแข่งขันก็จะเป็น ทรี วี เอส ทรี นะครับ เป็นหนึ่งในวิดีโอที่ผมคิดว่ามีคนเก่งๆ เข้ารอบมาเยอะมาก แล้วก็ด้วยความที่มันเป็น ทรี on ทรี ก็มีความเข้มข้นในการทำท่าสูงมากนะครับ แต่ละคนก็สำแดงฤทธิ์เดชได้มากกว่าหนึ่งราวเนาะ ก็จะเห็นชัดว่าใครเป็นยังไงครับ สไตล์ก็จะออกมาชัดเจนมากๆ ก็อย่างเช่นทีม Skill Method Ground Zero Massive Monkey Rock Force แอล เอ Breaker และอื่นๆอีกมากมายเลยครับ ลองไปดูกันให้ได้นะครับ เพราะว่างานนี้ผมคิดว่าเฉพาะแค่ prelim เฉยๆเนี่ยก็โหดแล้วนะครับ ถ้าไปดูตัวเจ็บๆก็หนักกว่าเดิมอีกครับ ลองไปดูนะครับ
Freestyle.
วิดีโอที่ เจ็ด นะครับ Freestyle Session แปด งานนี้จัดขึ้นในปี สองพันแปด นะครับ ซึ่งเป็นงานใหญ่ประจำปีอย่างที่ผมเคยบอกไปงาน Freestyle Session เนี่ยเขาก็จะจัดแข่งเป็นประเภท แปดถึงสิบ คนเป็น Crew versus Crew เนาะเป็นทีมใหญ่นะครับ งานนี้จัดขึ้นที่ Aquadome Long Beach California แต่ว่าก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันทำให้ต้องย้ายสถานที่แข่งไปอยู่บนเรือ Queen's Mary แทนนะครับ เรือ Queen's Mary ก็เป็นเรือโบราณที่เป็นเรือสำราญนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่างาน Freestyle Session แปด ไปจัดอยู่บนเรือสำราญครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ ก็ลองไปหาดูกันได้นอกเหนือจากนั้นนะครับ เรือ Queen's Mary เนี่ยยังมีเรื่องประวัติเกี่ยวกับเรื่องผีๆด้วยนะครับ ถ้าใครเคยดูใน ดี วี ดี จะมี part ที่เป็นแบบล่าท้าผีด้วยนะครับ ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ งานนี้ผมการันตีใน Freestyle Session เนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยครับ จบไปแล้วนะครับกับ เจ็ด วิดีโอ B-boy ในยุคต้นปี สองพัน นะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ น่าสนุกกันไหมครับ ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ ก็อย่าลืมอุดหนุน ดี วี ดี ของแท้กันด้วยนะครับ เพราะว่าวิดีโอพวกนี้มันมีขายอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ pre-order จากต่างประเทศก็ได้นะครับ เขาก็จะมีขายอยู่ในเว็บ Freestyle Session แล้วก็พวกเว็บที่ขายพวก ดี วี ดี ทั่วไปนะครับ หรือใครอยากดูคู่ไหน มันก็อาจจะมีแบบดูใน YouTube ได้นะครับ ลองไปหาดูได้นะครับ ส่วนวิดีโอที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย สไตล์หลักๆ เป็นประเทศอเมริกาเนาะ เพราะว่าประเทศอเมริกาเนี่ยเป็นผู้บุกเบิกในด้านท่าต่างๆ เขาทำมาก่อนเราอะนะครับ เขาก็จะมีความ original ในสไตล์ของแต่ละสไตล์ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอไหนหรือว่าชอบทีมไหนเป็นพิเศษ หรือชอบคู่ไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะมาคุยด้วยเนาะว่าเออมันเป็นยังไง หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการเต้น B-boy B-girl นะครับ ก็สอบถามไว้ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันความรู้ B-boy ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับผม บีบอย Cheno นะครับ แล้วเดี๋ยวไงเจอกันวิดีโอหน้านะครับไปละบ๊ายบาย สวัสดีครับ